ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเผยยังคงมีการสู้รบอยู่ผู้ลี้ภัยกลับบางส่วนด้านสาธารณสุขจังหวัดตากและโรงพยาบาลแม่สอดกำกับป้องกันโควิด -19 ในขณะที่ผู้ลี้ภัยบางส่วนได้ทยอยกลับบ้างแล้วค่ะ
นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดและปลัดอำเภอได้ไปตรวจสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาที่บ้านแม่ตาวและเข้าไปดูโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ตาวกลางมิตรภาพที่ 26 ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมผู้ลี้ภัยจากการสู้รบโดยมีนายอำเภอแม่สอดนายกเทศมนตรีตำบลแม่ตาวทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากรวมทั้งองค์กรพัฒนาเอกชนในพื้นที่ให้การต้อนรับโดยนายสมชัยได้กล่าวผ่านล่ามแปลภาษาเมียนมาให้กับผู้ลี้ภัยฟังในเรื่องความช่วยเหลือของรัฐบาลไทยและองค์กรเอกชนเช่นผ้าห่มน้ำดื่มอาหารซึ่งหน่วยงานต่างๆให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วหากมีผู้ลี้ภัยต้องการอะไรให้แจ้งมาได้และขอให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันโรคโควิด -19 นายสมชัยกล่าวต่อไปว่า ขณะนี้ผู้ลี้ภัยบางส่วนได้เริ่มทยอยกลับสู่มาตุภูมิของตนเองแล้วและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้คอยช่วยเหลือดูแลผู้ลี้ภัยตามหลักสากลส่วนการเลี้ยงอาหารผู้ลี้ภัยได้รับการสนับสนุนจากเหล่ากาชาดจังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาในการอาศัยอยู่ของผู้ลี้ภัยนั้นถ้าเหตุการณ์สงบคงต้องให้ทยอยกลับสู่บ้านเรือนของตนเองสำหรับเรื่องมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 เบื้องต้นได้ประสานกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากและโรงพยาบาลแม่สอดเพื่อกำกับดูแลด้านสาธารณสุขซึ่งขณะนี้ได้มีการตรวจวัดไข้และคัดกรองในเบื้องต้นแล้วรวมทั้งมีการแจกหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ให้แก่ผู้ลี้ภัยขณะเดียวกันได้มีการประสานไปยังสภากาชาดไทยเพื่อขอรับการสนับสนุนหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์เพิ่มเติมแล้ว